สหรัฐอังกฤษลุยคว่ำบาตรเครือข่ายมืดในกัมพูชา หลังซึงรีโผล่เวทีบริษัทที่ถูกแฉว่าสร้างอาณาจักรสแกมเมอร์ กัมพูชาที่คนเกาหลีถูกล่อลวง สหรัฐอังกฤษเอาจริงกับบริษัทฉ้อโกงออนไลน์ที่อาจเกี่ยวข้องกับซึงรี ตัวตนขององค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่เข้าครอบครองแม้กระทั่งอสังหาริมทรัพย์ในลอนดอน รัฐบาลสหรัฐและอังกฤษได้ดำเนินการคว่ำบาตรองค์กรที่ดำเนินงานศูนย์หลอกลวงหรือสแกมผิดกฎหมาย โดยใช้กัมพูชาและพื้นที่อื่นๆ เป็นฐานปฏิบัติการ องค์กรนี้ได้ปล้นเงินจากเหยื่อทั่วโลก และทรมานคนงานที่ค้ามนุษย์มา ขณะที่เหตุการณ์ที่สร้างความตกตะลึง ซึ่งคนหนุ่มสาวคนเกาหลีถูกล่อลวงไปยังกัมพูชา ถูกกักขัง ทำร้ายร่างกาย และถึงขั้นถูกฆ่ากำลังสร้างความตกใจอย่างต่อเนื่อง สหรัฐและอังกฤษก็ได้ดำเนินการเพื่อมุ่งเป้าไปที่องค์กรที่คล้ายคลึงกันนี้เช่นกันค่ะ เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ตามเวลาท้องถิ่น รัฐบาลของทั้งสองประเทศได้ขึ้นบัญชีคว่ำบาตร Prince Group และประธานเฉินจื้อ รัฐบาลอังกฤษระบุในแถลงการณ์ว่า Prince Group ได้ก่อสร้างอาคารชุดที่ใช้เป็นคาสิโนและศูนย์สแกมในกัมพูชาและพื้นที่อื่นๆ และเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินงานผ่านตัวแทนต่างๆ ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษ นายเฉินจื้อประธานบริษัทเกิดที่ประเทศจีนในปี 1987 และสร้างความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะเข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองในกัมพูชา และคาดว่าได้ซื้อสัญชาติไซปรัส และวานูอัตตูก็ค่ะ บริษัทในเครือด้านการพักผ่อนและความบันเทิงที่เชื่อมโยงกับ Prince Group คือจินเปกรุ๊ปและแพลตฟอร์มสกุลเงินดิจิทัล ByX Exchange ก็ถูกขึ้นบัญชีคว่ำบาตรด้วยเช่นกันค่ะ นอกจากนี้รัฐบาลอังกฤษยังได้เพิ่ม Golden Fortune Resource World เข้าไปในบัญชีคว่ำบาตรโดยอธิบายว่าเป็นบริษัทที่อยู่เบื้องหลังอาคารชุดสแกมขนาดใหญ่ที่ชานกรุงพนมเปญซึ่งก่อสร้างโดยบริษัทในเครือของ Prince Group ค่ะ มีรายงานว่านายเฉินจื้อและพรรคพวกได้ตั้งบริษัทในหมู่เกาะบริติชเวอร์จินและลงทุนจำนวนมหาศาลในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของลอนดอน ซึ่งรวมถึงคฤหาสน์มูลค่า 12 ล้านปอนด์ประมาณ 521,320 ล้านบาท อาคารสำนักงานมูลค่า 100 ล้านปอนด์ประมาณ 342,436,000 บาท และอพาร์ตเมนต์ 17 ห้อง โดยมาตรการคว่ำบาตรนี้ ทรัพย์สินของบุคคลเหล่านี้จะถูกอายัดทันที และนายเฉินจื้อและพรรคพวกจะไม่สามารถใช้ระบบการเงินของอังกฤษได้ รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษ อีเวต คูเปอร์ ได้วิพากษ์วิจารณ์ว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังศูนย์สแกมที่น่าสยดสยองเหล่านี้กำลังทำลายชีวิตของผู้ที่อ่อนแอ และใช้เงินที่ได้มาไปซื้อบ้านในลอนดอน สหรัฐฟ้องร้องประธานเฉินจื้อ เริ่มกระบวนการยึดบิตคอยน์มูลค่า 21 ล้านล้านวอน กระทรวงการคลังสหรัฐได้กำหนดให้ Prince Group เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และประกาศใช้มาตรการคว่ำบาตร 146 รายการต่อประธานเฉินชื่อ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้ฟ้องร้องประธานเฉินชื่อ ในข้อหาฉ้อโกงทางการเงินออนไลน์ และการฟอกเงิน แม้ว่าจะยังไม่สามารถควบคุมตัวจำเลยได้ แต่คดีก็ได้ถูกนำขึ้นสู่การพิจารณาคดี โดยอ้างอิงจากหลักฐานที่รวบรวมได้ หากมีความผิดจริง อาจถูกตัดสินจำคุกสูงสุดถึง 40 ปี กระทรวงยุติธรรมยังได้ยื่นฟ้องเพื่อยึดบิตคอยน์จำนวน 127,271 เหรียญ ซึ่งมีมูลค่าประมาณ 15,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 487,718 ล้านบาท ที่ประธานเฉินชื่อ ครอบครองอยู่ รัฐบาลสหรัฐระบุว่า ขณะนี้กำลังดำเนินการยึดบิตคอยน์ดังกล่าว ซึ่งถือเป็นการยึดทรัพย์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ Prince Group ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับซึงรี ซึ่งถูกขับออกจากวงการบันเทิงเกาหลีจากคดี Burning Sun หลังจากเกิดคดีซึงรีได้เคลื่อนไหวส่วนใหญ่อยู่ที่กัมพูชา และเมื่อปีที่แล้วเขาถูกพบเห็นบนเวทีที่มีโลโก้ของ Prince Brewing และ Prince Holdings เป็นฉากหลัง ซึ่ง Prince Brewing เป็นที่ทราบกันว่าเป็นแบรนด์ภายใต้ Prince Holdings Group ในเวลานั้นซึงรีตะโกนว่า ตอนที่ผมบอกคนรู้จักว่าจะไปกัมพูชา พวกเขาถามว่าไม่อันตรายหรือไปทำไม เขาพูดต่อว่า ไปไกลๆเลย แล้วหุบปากซะ แล้วมาที่นี่เพื่อดูว่ากัมพูชาเป็นประเทศแบบไหน ผมจะบอกว่าที่นี่คือกัมพูชาประเทศที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเอเชีย ในขณะเดียวกัน กระทรวงการคลังสหรัฐได้ออกมาตรการคว่ำบาตร Prince Group พร้อมทั้งมีคำสั่งให้ฮุยโอเน่กรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทด้านการบริการทางการเงินขนาดใหญ่ในกัมพูชา ไม่ให้เข้าถึงระบบการเงินของสหรัฐด้วยค่ะ ปรากฏว่าฮุยโอเน่กรุ๊ปได้ทำการฟอกเงินดิจิทัลที่ได้มาจากการฉ้อโกงและการยักยอกของอาชญากรไซเบอร์ผู้ประสงค์ร้ายมาเป็นหลายปี พวกเขายังเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินดิจิทัลที่ถูกโจรกรรมโดยเกาหลีเหนือด้วย ตามข้อมูลของกระทรวงการคลังสหรัฐ ฮุยโอเน่กรุ๊ปได้ฟอกเงินผิดกฎหมายไปแล้วอย่างน้อย 4,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 132,630 ล้านบาท ตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2011 ถึงเดือนมกราคม 2025 ในจำนวนนี้ 37 ล้านดอลลาร์ เป็นสกุลเงินดิจิทัลที่เกาหลีเหนือได้จากการแฮ็กค่ะ ดังนั้นสถาบันการเงินของสหรัฐจึงถูกห้ามไม่ให้ทำธุรกรรมใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับฮุยโอเน่กรุ๊ปด้วยค่ะ